ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้เรามาดู ฟิโลนะครับ ต้นนี้คือฟิโลก้านส้มนะครับ ลักษณะใบของเขา ความยาวจะมากกว่าความกว้างนะครับ ใบยิ่งโตก็ยิ่งยาวนะครับเหมือนหยดน้ำนะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับ ทั่วๆไปเราจะเรียกสั้นๆว่าก้านส้มนะครับ สาเหตุที่เขาเรียกว่าก้านส้มเพราะก้านเขาออกสีส้มนะครับนะครับ ถ้าเป็นก้านน้ำตาลเขาจะออกน้ำตาลนะครับ หลังใบเจ้าน้ำน้ำตาลเขาจะออกน้ำตาลนะครับแต่ตัวนี้คือก้านส้มนะครับหลังใบเขาก็จะเป็นเขียวนะครับแล้วก็กระดูกเขาจะส้มนะครับ สาเหตุที่ต้นนี้ก้านเขาส้มไม่พอคือเขาไม่ได้แสงเยอะนะครับเขาก็จะออกส้มๆอมเขียวนิดหน่อยนะครับ คือก้านส้มนี่อยู่ที่เราเลี้ยงนะครับถ้าเราเอาไว้ในที่ร่ม แสงลำไรเขาก็จะออกอมเขียวหน่อยครับแต่ถ้าเราอยากให้ส้ม เข้มจี๊ดจ๊าดพวกนี้ครับต้องเลี้ยงแดดร้อยนะครับ แดดร้อยฝนร้อยนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเราจะเลี้ยงอย่างนั้นนะครับเราต้องสละใบพวกนี้นะครับใบเขาจะไหม้หน่อยนะครับ ใบเก่าเขาจะไหม้นะครับ คือจะไม่สวยนะครับรอ หลอดใหม่เขาออกคือใบใหม่เขาออกก่อนนะครับใบตรงนั้นนะครับเขาจะอยู่ได้นานอยู่ได้ทนนะครับเพราะว่าเขาปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราคือเสียดายใบเก่าเขาถ้าถูกแสงแล้วเดี๋ยวเขาจะไหม้นะครับ อย่างครับเจ้าฟิโลก้านส้มครับ ยิ่งเลี้ยงแดด สีเขาก็จะสดนะครับ เขาบอกว่าฟิโลก้านส้มนี่ขยายพันธุ์ได้ประมาณเพาะเนื้อเยื่อแล้วก็ตัดข้อปักชำนะครับ ต้นนี้คือ ตัดข้อนะครับ ต้นแม่เขาอยู่อีกบ้านนะครับก็ไปเอาเข้ามานะครับต้นแม่เขาอยู่อีกบ้านนึง ลูกชายก็เอามาให้นะครับ ก็เอามาลงคลิปเลยครับวันนี้ เพิ่งไปเอาต้นแม่มานะครับเดี๋ยวเราดูต้นแม่กันนะครับ คือตัวนี้ตัดข้อนะครับถ้าใบเขาออกมาใบเขาก็จะโตเลยนะครับ โตได้ดั่งใจที่เรานะครับ คือเหมือนกับซื้อเวลานะครับคือไม่ต้องเลี้ยงเล็กถ้าเลี้ยงเล็กใบเขาก็จะเล็กตามนั้นนะครับกว่าเขาจะโตก็นานนะครับ ยิ่งเป็นไม้เนื้อเยื่อนะครับจะโตช้าเขาใบเล็กเขาจะโตช้ามากกว่าจะได้ขนาดนี้ก็หลายปีนะครับ ใบโตขนาดนี้นะครับ การปลูกส่วนมากเขาบอกว่า กาบมะพร้าวสับนี่จะเก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นก็จะเป็นเพอร์ไลท์หรือว่าหินภูเขาไฟพวกนี้ครับก็บอกนะครับ ก้านส้มจะชอบครับดินโป่งนะครับ ชอบรดน้ำครับวันเว้นวันหรือว่าสองวันก็ได้นะครับคือเขาชอบน้ำอยู่แล้วครับแต่ว่าน้ำไม่ขังนะครับ เขาชอบ ชื้น แต่ว่าไม่แฉะนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะใส่กาบมะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์นะครับ ตรงขาวๆนี่คือเพอร์ไลท์นะครับ เจ้าก้านส้มนี่คือมาจากประเทศบราซิลนะครับต้นไม้ตัวนี้ครับ เสน่ห์เขาคือใบเขาจะยาวนะครับที่ผมบอกครับที่ว่าชอบคือใบเขาจะยาว เหตุที่เขาปัก ท่อดูดพวกนี้ค้ำนะครับเพื่อจัดทรงนะครับเขาจะได้สวยนะครับไม่ปักเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ นอนหรือว่าหักนะครับกิ่งเขาจะหักนะครับเราต้อง จัดทรงเขาด้วยนะครับ ไม่จัดทรงไม่ได้ หลังใบก็จะเขียวนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนน้ำตาลนะครับก้านน้ำตาลหลังใบเขาก็จะน้ำตาลนะครับที่ผมบอกไว้นะครับ เรารู้ได้ไงว่าถึงเวลาที่เราจะตัดข้อเขานะครับ ก็ดูข้อเขายาวหน่อยแล้วก็เขาจะมีรากอากาศนะครับถึงจะตัดได้นะครับ บางคนจะมีวิธีตัดของเขานะครับคือเตียนไว้ก่อนนะครับคือลักษณะเตียนคือตัดข้อเขาไว้ครึ่งนึงแล้วหากระดาษหรืออะไรเสียบไว้ครับคั่นไว้ เวลาสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะครับคั่นไว้นะครับเวลาเราตัดมาปลูกนะครับใบเขาจะได้ไม่เฉาไม่เหี่ยวง่ายครับจะไม่ คือว่าจะไม่ตกนะครับ เขาบอกว่าการขยายพันธุ์แบบเตียนนะครับเตียนไว้ก่อนนะครับเตียนต้นเขานะครับ คือตัดครึ่งนะครับ อย่าให้ตัดหมดนะครับตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็หาอะไรมาเสียบคั่นนะครับ ก็ถือว่า ต้นไม้เขาตั้งตัวได้ไวนะครับการเพาะ จะพวกนี้นะครับแต่ว่ารอให้เขามีรากอากาศด้วยนะครับจะชัวร์กว่าครับ เขาบอกว่าการใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกพวกนี้ครับบางทีเราใส่เยอะก็จะเค็มไปนะครับถ้าทางที่ดีเราก็ผสม ปุ๋ยออสโมโคสพวกนี้ครับปุ๋ยละลายช้าพวกนี้ผสมในดินเลยนะครับจะดีกว่านะครับไม่ต้องเสี่ยงครับแล้วก็เสี่ยงกับการเป็นเชื้อราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเราใส่ปริมาณที่พอดีก็ใช้ได้ครับบางคนใส่แล้วใส่อีกนะครับเดี๋ยวเขาเค็มนะครับรากเขาจะเน่าได้นะครับ ก็ไม้ต้นหนึ่งก็ราคาไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้ลักษณะการขายของเขาก่อนนะครับ คือ การโพสต์ของเขานี่คือเขาจะบอกว่า สองใบหนึ่งหลอดหนึ่งใบหนึ่งหลอดพวกนี้ครับคือหนึ่งใบคือเป็นใบพวกนี้ครับถ้าเป็นหลอดคือใบที่มัน ไม่กลางครับคือยังไม่กลางครับเขาเรียกเป็นหลอดนะครับที่กลมๆนะครับคล้ายๆแท่งปากกาพวกนี้ครับนั่นแหละครับเรื่องหนึ่งหลอดนะครับ ลักษณะการขายของเขานะครับ ที่ประกาศเอาไว้เขาจะได้รู้ว่าลักษณะของเขาเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้คือมีแค่สองใบนะครับ แต่ว่าไม่มีหลอดนะครับ นี่ครับ อันนี้ใบใหม่นะครับ นี่เขาก็จะแทงอีกนะครับแทงนะครับ พวกนี้เราต้องเลี้ยงใจเย็นๆนะครับ เพราะเขาเป็นพืชที่โตช้านะครับ ถ้าเขาได้โตไวเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มแตกใบเยอะขึ้นนะครับ ตอนแรกครับเขาจะช้ามากนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ โดยเฉพาะ ตัวด่างนะครับ ตัวนี้เขามีตัวด่างครับ ซึ่งราคาแสนแพงมากครับ แต่ต้องได้ยากครับ เกิดเยี่ยมนะครับ ก็มีตัวเขียวนี้ก็ ดีแล้วครับ เก็บไว้หน่อยนะครับ ไม่ตกเทนะครับ พี่โลตัวนี้ครับ ส่วนมาก คนปลูกต้นไม้ครับ ชอบมากครับต้นนี้ครับ เป็นต้นที่ เลี้ยงทดลองเลี้ยงก่อนนะครับ ก่อนที่จะซื้อตัวด่างนะครับ บางคนก็ทำราวให้เขาเกาะขึ้นนะครับ จะได้สูงๆครับ ใบเขาก็จะยิ่งโตขึ้นนะครับ เขาบอกนะถ้ามีราวให้จับนะครับ ใบเขาจะโตขึ้นมากเลยนะครับ อันนี้คือใบเขายังไม่โตเท่าที่ควรนะครับ ตัวนี้คือของผมนี่คือตัดข้อนะครับ มีต้นแม่ต้นหนึ่งก็ตัดได้หลายต้นเหมือนกันครับ อลังการมากครับใหม่ๆนี่เป็นไม้สุดฮิตเลยนะครับต้นนี้ครับ เขาเป็นไม้สุดฮิต เขาจะยาวมากเลยครับ ย้อยลงมานะครับ ยิ่งมีหลายๆใบจะดูและมีเสน่ห์นะครับต้นนี้นะครับ อยากให้มีสีสันเยอะๆก็ต้องตากแดดให้ผมบอกว่านะครับ ต้องไปให้รับแดดร้อยฝนร้อยเขาจะสีจัดจ้านหรือว่าสีเข้มนะครับ ลองดูนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบที่ว่าใบเก่าเขามีเยอะกลัวเขาไหม้ก็ไม่ต้องนะครับ คือเลี้ยงเขาก็พอประมาณนะครับ ดูแค่ใบเขาโตก็พอนะครับ สีเขาก้านก็ออกจากส้มๆอมเขียวหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าใหม่ๆพวกนี้ครับ เราเสี่ยงไปเลยครับ คือตากแดดเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลอดใหม่เขาออกมาเขาจะปรับสภาพนะครับ รับแดดร้อยนะครับ แต่ว่าใบเก่าเราที่มีใบสองใบนี้ จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ต้องจัดใจหน่อยนะครับ ถ้าอยากได้ส้มจริงๆนะครับ อยากได้ต้น ก้านส้มจริงๆ ก็ไป แดดร้อยฝนร้อยนะครับ ที่ผมบอกไว้นะครับ พวกนี้เขาชอบความชื้นนะครับ ปลูกใกล้ๆน้ำหน่อยก็ได้นะครับเขาชอบอากาศเย็นนะครับ ตรงบ่อปลาพวกนี้ตั้งบนบ่อปลา ไอระเหยเขาจะเยอะพวกนี้ครับ ก็ลองเลี้ยงดูครับแต่ละที่นี่เลี้ยงไม่เหมือนกันนะครับ แต่บ้านผมนี่ยังไม่กล้าเสี่ยงครับคือตั้งไว้ในที่แสงแดดลำไรครับแสงแสงพอส่องถึงตอนเช้าพวกนี้ก็พอนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รับไม่รับแสงเลยนะครับแสงนี่คือแสงแดดนะครับคือแสง ยู วี เลยนะครับตอนเช้านะครับคือมันจะไม่ ร้อนนะครับคือพอให้แสงกระทบกับใบก็พอใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มีเยอะก่อนนะครับเราค่อยใจกล้าเอาเขาไปตากแดดนะครับตอนนี้คือเรามีอยู่ต้นหนึ่ง ครับตอนนี้ก็อย่าลืมหามาปลูกกันนะครับฟิโลนะครับก้านส้มนะครับราคาก็ไม่แรงมากครับก็พอจับต้องได้นะครับใบเขียวนะครับแต่ถ้าใบด่างนี่ก็นู่นนะครับ ออกนอกโลกครับดาวอังคารครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับขอบคุณครับ